สวัสดีพี่น้องป้องปาย พ้อกันคือเก่ากับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวพี่น้อง ราคาข้าว ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิกขสิบห้าช่วงนี้ก็ยังเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิกขสิบห้าอยู่ ณวันที่ สี่พฤศจิกาพี่น้องข้าวหอมมะลิข้าวแห้ง ข้าวแห้งกับข้าวสด ราคาบ่แตกต่างกันเลยพี่น้อง ข้าวแห้งราคาอยู่ที่ บางโรงสีรับซื้ออยู่ที่ ตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท บางโรงสีก็ซื้ออยู่ที่ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท กะแล้วแต่พื้นที่ แต่ละโรงสีแต่ละจังหวัดเพิ่นจะซื้อราคาจะบ่ค่อย ไกลกันปานใดราคาก็จะบ่ห่างกันปานใด จะห่างกันอยู่ที่ตันละประมาณห้าร้อยบาท หรือกิโลหนึ่งจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสตางค์พี่น้องต่อกิโล ส่วนข้าวสดในมื้อนี้กะ ไปขายล่าสุด มื้อนี้กะอยู่ที่ สิบ บาทสี่สิบตังค์พี่น้องหักค่าความชื้น ความ สิ่งเจือปนต่างๆแล้ว มื้อนี้วันที่สี่พฤศจิการาคาจะอยู่ ที่สิบ บาทสี่สิบตังค์ ตันหนึ่งก็จะอยู่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทพี่น้องณวันนี้ ก็ถือว่าราคา ระหว่างข้าวแห้งกับข้าวสด กะบ่ต่างกันหลายพี่น้องต่างกันที่ตันหนึ่งก็อยู่ประมาณ สามพัน บาท สามพัน บาทถึง สามพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเฮา ขายข้าวสดกะคือเฮาบ่ต้องลดค่าใช้จ่ายในการ ตากพี่น้อง เพราะว่าตากให้แห้งแล้วก็ต้องมาเก็บกอกใส่กระสอบ เพื่อจะ เอาไปขายอีกที ส่วนข้าวสดเฮาก็สามารถเกี่ยวแล้วก็ ใส่รถไปขายเลยก็ถือว่า พอๆกันพี่น้องความแตกต่างก็พอๆกันเพราะว่าถ้าเฮาจะตากให้แห้งแล้วเอาไปขายก็ ต้นทุนในการตาก ใช้สิจ้างคนตาก จ้างคนเก็บใส่กระสอบ ใส่รถบรรทุกไปขายกะ ถือว่าต้นทุนกะ หักบวกลบคูณหารแล้วกะบ่ต่างกันพี่น้อง บ่ต่างกันเลยต่างกันนิดหน่อย ส่วนขายข้าวสดกะคือดีตรงที่ว่าเฮาบ่ต้องจ้างคนตาก การเก็บเกี่ยวกะเก็บและเกี่ยวแล้วกะ เอาไปขายเลยพี่น้อง นี่แหละวิถีเกษตรพี่น้อง ราคาโรงสีเพิ่นกะตั้งรับซื้อ โรงสีเพิ่นกะฮั้วกัน ตั้งราคากลางมา กดราคาชาวไร่ชาวนา เป็นจั่งซี้ทุกปีพี่น้อง ราคาข้าว หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเบิดทั่วแล้วกะราคาข้าวกะจะดีดขึ้นพี่น้อง เป็นทุกปี ขอให้พี่น้องทุกคนสู้ๆ พี่น้องชาวไร่ชาวนาสู้ไปนำกันพี่น้อง อาชีพเกษตรกรอย่างเฮาเฮ็ดไปกะคือว่าล่ะพี่น้อง มันบ่ร่ำบ่รวยดอกสำหรับคนที่นาน้อยๆ สำหรับคนที่เพิ่นมีนาหลายเพิ่นก็ขายข้าวได้เป็นกอบเป็นกำ เพิ่นก็เลือกที่จะตากแห้งไว้ถ้าขายกลางปีหน้า เพราะว่าราคากลางปีหน้ามันก็ข้าวก็ต้องราคาก็ต้องพุ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดาพี่น้อง สำหรับคนที่มีนาหลายเพิ่นก็เก็บไว้ขายปีหน้า ขึ้นยุ้งขึ้นฉางไว้พี่น้อง สำหรับคนนาน้อยก็คือว่าล่ะพี่น้อง ขายแต่พอได้ค่าปุ๋ยค่าไถค่าเก็บเกี่ยวไปพอได้เก็บไว้กินเอง พอปะไว้กินเองพอได้มุมปีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Phongneng channel เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดี ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย